เอาละพี่ฝน เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะทำภารกิจพิเศษขึ้นมา
ภารกิจอะไรหรอ
พี่เอกอยากจะเป็น cameraman ตัวใหญ่อะ
ฮะเป็น cameraman ตัวโตเหรอ
ใช่แล้วตัวสีแดงอะ Studio Man Titan อะเท่สุดยอด
Studio Man Titan เลยเหรอ
ถูกต้องพี่เอกจะทำขึ้นมาแล้วก็ไปจัดการสู้กับเจ้าสกีบิดี้
สกีบีดี้ไหนอ่ะ
วันนี้ยังไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำไมยังไม่มา
ก็วันนี้ยังไม่มาวันนี้จะทำชุดสูทก่อน
อ๋อทำชุดสูทแล้วมาประกอบร่างก่อนเหรอ
ถูกต้องก่อนอื่นเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยมันแคบเกินไป
จะไปไหนอ่ะ
มาที่กว้างๆหน่อยใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อจะไปที่กว้างกว้างกว้างขวางเหรอ
ใช่แล้วดูจอร์จกับมานีดิมาเล่นที่นี่ทุกวันเลยเนาะ
เออแล้วจะยังไงต่อ
ก่อนอื่นพี่เอกจะต้องไปยืนตรงเวที
ยืนตรงเวทียืนทำไมอ่ะ
อ้าวก็ตรงเวทีมันเห็นชัดเจนดีอะ
อ๋อแบบนี้นี่เองอ่ะไปก็ไป
แล้วก็พี่เอกจะต้องเปลี่ยนชุดด้วยไง
อ๋อเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยน
มาแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง
โอ้อย่างแท้
เดี๋ยวไปหานะไปมันสภาพนี้
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
พี่เอกว่าจะใช้ท่าเนี้ยหรือเปลี่ยนดี
อ๋อเปลี่ยนก่อนไหมอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนนี่เอาท่านี้ดีกว่า
โอ้โอ้โหโอ้โหใช่เลยอ่ะ
เดี๋ยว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 ยัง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 อืม
เออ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 เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮือได้แล้ว <laughs> เอาท่าเนี้ย
ท่านี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังแบบอืมมันไม่ perfect ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาท่านี้เลยนะพี่ฝนนะ
อ่ะแล้วไงต่อ
เสร็จแล้วพอพี่เอกขยายตัวขึ้นมาพร้อมกับท่านี้เสร็จ อืมพี่ฝนเอาลำโพงออกมาใส่ที่หัวพี่เอกที
ให้พี่ฝนใส่ลำโพงให้เหรอ
ใช่ Studio Man เขามีลำโพงทั้งหมดห้าอันในซากุระน่าจะมีลำโพงอยู่นะ
แล้วตกลงนี่ใครเป็นกันแน่ตกลงพี่ฝนเป็นหรือพี่เอกเป็นคนทำ
พี่เอกเป็นไงแล้วพี่เอกจะทำเองได้ที่ไหนแล้ว
ทำไมโอ้โห
พี่ฝนต้องใส่ให้ดิ
เอาให้พี่ฝนใส่เอาใส่ก็ใส่
เอ้ยหมุนหมุนดีๆอย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะนิดเออ
เอากำลังหมุนให้
อันนั้นแหละโอ้โห
อ่าแล้วไงต่อ
เดี๋ยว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 พี่กลับมาแล้วก็ดันขึ้นมาที่หัวพี่เอกแล้ว
เอาไว้บนหัวเลยเหรอ
เอาทับหัวพี่เอกไปได้เลย
เอาทำไมไม่ถือไปอ่ะ
จะถือไปทำไมมันไม่ได้ถือฟังตัวพี่เอกจะต้องมีหน้าเป็นลำโพงเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ด้วย
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออเอาแดงสดๆเอาอันนี้ได้เท่านี้เหรอ
แดงสดแล้ว พอไหมอ่ะ
น่าจะพอได้อยู่นะ
ต้องขยายร่างเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
พี่เอกว่ามันใหญ่แปลกๆอ่ะปรับ เอ็กซ์ วาย หน่อยดีกว่า อ่านี่เลยถูกเลยพี่ฝน
พอยังอ่ะ
เสร็จแล้วพี่ฝนก็เดี๋ยวโคนมันออกมานะ ทำแบบนี้
อืม
อ่ามีสองชั้นมีสองชั้น
อ่าลำโพงสองชั้น
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลำโพงเนี่ยซ้อนเข้าไปที่หัวพี่เอกตรงกลางก่อนนะ
อ่าได้เลย
มันจะมีลำโพงทั้งหมดอ่ะหนึ่งสองสามสี่มีห้าอันพี่ฝน
อ่าได้แล้ว
เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปเลย
ได้แล้วเข้าไปแล้ว
อืมทับหัวไปเลยทับหัวไปเลย
ทับไปเลยนะ
ทับไปเลยเพราะว่าพี่เอกไม่ต้องใช้หัว
อ่าแบบนี้เลยเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วหัวเนี่ย
ไม่ใช่ เอ้ยมันไม่พอดีพี่ฝนปรับให้พอดีดิ
ปรับอะไรอ่ะ
ก็ปรับตัวลำโพงนั่นแหละให้ขยายทับหัวพี่เอกไปเลย
อ๋อแบบนี้นี่เองอันนี้พอจะได้หรือเปล่า
ยังยังยังขยายขยายอ่า
ขยายแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาอ่ามันต้องแกน y แกน y นั่นแหละนั่นแหละอ่าถูกต้อง
พอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกนแกน y แกน y ไม่ใช่แกน z แกน y แกน x ด้วยพี่ฝนแล้วก็กระเถิบมา
ใจเย็นๆหน่อยนะพี่ฝนมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ทำไมแบนแต่แต่
ก็มันยังไม่ได้ขยับไง
<laughs> อ่านั่นแหละขึ้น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 
เดี๋ยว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 หมุนปรับปรับก่อน
ตรงแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นอันไหนอ่ะ
ขึ้นข้างบน
อ๋อให้ขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องเอาเอาลำโพงสีดำมาอีกสี่อันพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนย่อก่อน
แล้วไปย่อหัวพี่เอกลงทำไมอ่ะ
อ้าวก็มันมองเห็นไง
เออเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวก่อน ขยับอีกทีได้ไหมอ่ะพี่ฝน
นั่นปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่ฉันเอง
ขยับไปทางไหน
ขยับขึ้นดิก็ตอนนี้จะไปขยับ พี่เอกจะพูดได้ไงอ่ะก็พี่เอกหัวโดนย่อลงไปจนเล็กแล้วอ่ะ
เอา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 ตามสบาย
เอาเลยขยับใหม่เลยดูดิ มาช่วยให้พี่เอกกลายเป็นหัวลำโพงจริงๆสักที
ได้หรือยังเนี่ย
น่าจะได้อยู่นะฉันว่าเอาลำโพงอีกสองอันมาใส่เลยดีกว่า นี่นี่นี่เพิ่มเข้าไปสปีกเกอร์
สปีกเกอร์อันใหญ่ใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปไหนอ่ะ
ใส่ไปที่แผงหลังอะ
เออก็จับใส่เข้าไปเลยพี่ฝนหาเจอยังอะสปีกเกอร์อะ
หาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงเจอแล้ว
เอาไปใส่เลย
เออปรับแผงหลังอันนี้หมดเรื่องแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะของพี่เอกเขาเป็น speaker คู่ซ้ายขวาเอียงเอียงไม่ใช่หรอ ลองเอียงดิเอียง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 
เอียงทางไหนล่ะเดี๋ยวก่อน
เอียงอีกทางดิ
เดี๋ยวพี่ฝนหาปรับทางไม่เจอไม่ใช่แล้วจะทำได้ง่ายเมื่อไหร่
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกเขาไม่ทำเองอะ
ฉันสงสัยเขามองไม่เห็นละมั้ง
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเขาจะไปมองเห็นได้ไงเพราะว่าตอนนี้เขาเป็น คนนี้อยู่อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าก๊อปปี้มาอีกสองอันแล้วก็ใส่ๆไปเลย
ใจเย็นปุ๊กปิ๊กแป๊บหนึ่ง
ขยายเลย
นี่ไงฉันทำอยู่
ฮะก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้
ก๊อปแล้ว
แล้วก็ไปอีกฝั่งเลย
ฝั่งไหนอ่ะ
อีกฝั่งนึงไง
อ๋อนี่ไงเออฉันว่าฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง
เออพอแล้วอันนี้ใช้ได้
อ๋อเฮ้ยสวยดีแฮะ
เออใช้ได้ใช้ได้อยู่
ฉันไม่คิดแล้วนะว่าพี่ฝนจะทำได้เนี่ย
ฉันทำได้หลายอย่างฉันไม่เคยบอกนาย
จริงเปล่า
อ่าจริงฉันทำหลายอย่างแล้ว
แล้วทำไมไปย่อหัวพี่เอกเล็กลงอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เกะกะ
มันดูดียังไง
มันดูใช้ได้หรือยังอ่ะ
อืมก็ดีแล้วนะแต่ฉันว่าขาดอะไรไปอย่างอ่ะ
ขาอะไรอะปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่ามันควรจะมีอย่างอื่นด้วยอ่ะ
นี่ก็ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
มันต้องมีตัวที่เป็นหัวกล้องด้วยดิ
ตัวไหนอีกอะหัวกล้องอะ
แต่ว่าคนไม่พอละไปยืม อ่าเพื่อนพี่ฝนมาสักคนหนึ่งดิ
ยืมใครเหรอ
อันนี้ก็ได้เนี่ยคนเนี้ยแฟนหัวหน้ารัตนา
อ๋อ เพื่อนหัวหน้าห้องอะเหรอ
ตัวพอๆกับพี่เอกเลย
อืมแต่ว่าฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเขาจะมาหรือเปล่า
เขาคงมาอยู่แล้วนะเขาก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วทำไมฉันไม่ขับรถอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่เอารถไปเล่า
<laughs> ฉันลืม <laughs> ฉันลืมเอากุญแจมาปุ๊กปิ๊ก
ปันโถเอ้ยรีบๆไปชวนได้แล้ว
คือว่าให้ผมมาทำอะไรเหรอครับ
เออคือว่าพี่เอกเขาอยากจะมีเพื่อนเป็นเป็น cameraman นะคะ
อ๋อ งั้นให้ผมใส่ชุดนี้อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเลยค่ะใส่ชุดเป็น cameraman แล้วเดี๋ยวจะปรับให้เลยนะคะ
โอ้ แบบนี้นี่เอง ผมจะได้เป็นตัวนั้นแล้วเท่
ใช่เท่มากเลยเป็นพระเอก
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่สุดยอดไปเลย มีหัวเป็นกล้องอะผมเคยดูนะ
เคยดูใช่ไหมคะ
ใช่ผมเคยดูนะครับ
อ๋อใช่แล้วพี่ฝนก็มีหัวเป็นกล้องเหมือนกันคราวที่แล้วนะ
อ๋อ คลิปก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เอออย่าลืมไปดูกันนะครับ เอาละแล้วให้ผมทำท่าอะไรครับเนี่ย
ทำท่าไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวปรับให้
อ๋อต้องทำท่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วทำท่าให้แบบเท่ๆหน่อย
เอาแล้วจะเอากล้องนี้ไปไว้ที่หัวยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวปรับให้ไงคะใจเย็นๆก่อน
อ๋อหมุนได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย เอาแล้วทำไมคุณเอกเขาถึงไม่พูดล่ะครับ
เขาพูดไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นเขาถึงพูดไม่ได้ล่ะครับ
อ๋อหัวเขาเล็กลงนะคะ
คือว่าอย่างนี้นะครับพี่ฝนน่ะเข้าไปย่อหัวพี่เอกจนหายไปเลยอ่ะดิ
ใช่แล้วหัวจะต้องเล็กลงไปหน่อยนึงอ่ะ
อ้าวแล้วไปย่อหัวแล้วจะคุยกันยังไงล่ะครับเนี่ย
ไม่ต้องคุยแล้วค่ะอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อให้เขาอยู่อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องโอ้โหนี่ไงได้แล้ว
โอ้ผมจะเท่เหมือนเขาแล้วสินะ
โอ้วันนี้ฉันเก่งมากเลยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊กฉันทำได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งหัวลำโพงได้ทั้งหัวกล้องเลยอะ
นี่พี่ฝน
ไม่เหรอ
กล้องมันกล้องมันใหญ่แปลกๆอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอปรับก่อน
ฉันว่าเราย่อหัวของคนคนนี้ไปด้วยดีไหม
ให้ย่อหัวเลยเหรอ
เออถ้าย่อหัวไปเนี่ยเขาจะได้หัวเล็กไง
เออเออก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ก่อนอื่นปรับขนาดกล้องก่อนดีกว่า
แป๊บหนึ่งนะปุ๊กปิ๊กฉันกำลังเล็งอยู่
นี่ฉันอยากเอาเมาส์ไปช่วยจับจัดเหลือเกินนะเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นก่อนแป๊บหนึ่งนะฉันจัดเอง
อ๋อเมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่นะครับ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรก็ดีแล้วนะครับ
เรียบร้อย สำเร็จหรือยังอ่ะ
เหมือนจะขาดลำโพงอยู่ด้วยนะพี่ฝนนะ
ขาดลำโพงไหนอีกอ่ะ
ก็เขาเป็นตัวไททันต้องใส่ลำโพงไง
ใส่ลำโพงตรงไหนอีกอ่ะ
อ๋อสวยละเหลือไฟเหลือไฟ
ไฟตรงไหนอ่ะปุ๊กปิ๊ก
พวกไททันเขามีไฟตรงหน้าอกไง
อ๋อเขาจะต้องมีไฟตรงหน้าอกอ๋อฉันเคยดูไอรอนแมน
อ่าคล้ายๆไอรอนแมนเลยที่มีดวงไฟกลมๆตรงหน้าอกอ่ะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้ก็แล้วกันนะ
เป็นแหล่งพลังงานของพวกเขา
นี่อย่างเท่เลยอ่ะ
อ๋อตรงหน้าอกไม่ใช่ตรงตาดิ
นี่ไงฉันกำลังจัดการให้อยู่
โอ้ เท่จังเลยนะเนี่ย
โอ้ฉันเก่งจังเลยไม่เคยเก่งแบบนี้มาก่อนเลย
ฉันก็อยากเป็นแมวหัวกล้องมั่งจังเลย
ใจเย็นพวกไม่ใจเย็นเดี๋ยวตอนหน้าฉันจัดการให้นาย
อ๋อเท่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 เลยเห็นเปล่า
อ่าเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นายเลยแหละปุ๊กปิ๊กว่านายจะต้องเป็นแมวหัวกล้อง
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ฮะของพี่เอกด้วยสีแดง
ของพี่เอกสีแดงเหรอ
ใช่แล้วก็เขาตัวสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันจัดการให้
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพี่ฝนจะทำได้เนี่ย
ฮ่าฉันเก่งอยู่แล้วนะ
อันนี้เขาจะอยู่ตรงหน้าไง
ตรงหน้าไหนอ่ะ
นี่เลยตรงลำโพงอันแรกเขาอ่ะ
โอ้โหอย่างเท่เลยอู้เหมือนเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ สวยสวยสวย
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเก่งขนาดนี้นะ
นั่นไงถ่ายรูปให้พี่เอกดูดิแล้วก็ขยายเขากลับเหมือนเดิมด้วย